สกัดขบวนการลักลอบขนแรงงานเมียนมาผิดกฎหมายซุกแน่นเต็มคันรถ 16 พฤศจิกายน 2568 ตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 10 ราย ประกอบด้วยนายสอนามสมมุติเป็นชาวไทยใหญ่อายุ 35 ปี พร้อมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาจำนวน 9 ราย แบ่งเป็นชาย 4 ราย หญิง 5 ราย พร้อมของกลางรถกระบะหมายเลขทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่ 1 คัน ก่อนหน้านี้ทางตำรวจทางหลวงได้ออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณทางหลวงหมายเลข 11 ในพื้นที่จังหวัดลำปาง พบรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านมา เจ้าที่จึงเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบ โดยภายในห้องโดยสารพบผู้โดยสารกว่า 10 คนนั่งเบียดเสียดกันมา และจากการตรวจสอบเอกสารพบว่ามีเอกสารถูกต้องจำนวน 1 คน จากการสอบถามนายสอคนขับรถยอมรับสารภาพว่ารับต่างด้าวทั้งหมดมาจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะนำไปส่งที่จังหวัดแพร่โดยแรงงานทั้งหมดนี้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติ เพื่อจะไปหางานทำในกรุงเทพมหานคร เจ้าที่จึงแจ้งข้อหาในสอในข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกุม และแรงงานต่างด้าวทั้ง 9 รายถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าว เดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป